สวัสดีครับ Nuimonogatari ครับ อ้าวชุดเดิมนี่ใช่ครับคลิปเมื่อกี้แบบต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้ ก็คือวันนี้หนุ่ยจะมาสอนBODY VARIAL นะครับ BODY VARIAL เนี่ยก็คือการหมุนตัว กับตัวบนแผ่นนะฮะกลับตัวบนแผ่นเช่นหนุ่ยยืนข้างขวาใช่ไหมครับก็กลับตัวก็คือโยน อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยBODY VARIAL เขาเรียกว่า BODY VARIAL กลับตัวอย่างนี้ เห็นไหมครับไม่รู้ไอคีนะครับยืนขาข้างที่ถนัดก่อน กลับไปเป็นข้างสวิตช์ที่เราสอนกัน หรือว่า จะยืนข้างไหนก็ได้ กลับไปเป็นข้างไหนก็ได้อย่างนี้นะครับ คราวนี้ ท่าตรงนี้มันยากไหมแล้วมันมีประโยชน์ยังไงทำไมจำเป็นต้องใช้คือจะบอกว่าท่านี้จริงๆมันก็มีประโยชน์นะบางคนเราสามารถเอาไปขึ้นบนเหล็กได้ด้วย นะครับแล้วก็ บางทีมันเป็นท่าต่อเนื่องได้เช่นสมมุติเราอาจจะแบบเฟี้ยวๆหน่อยถ่ายมาปึ๊บ ollie ยังไม่เก่งเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปึ๊บ อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้กระโดดไปปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ พยายามกระโดดให้มันเข้ากับว่าแผ่นสเก็ตเนี่ยมันเป็นแผ่นของ เรานะคราวนี้เราก็ปรับ truck มันให้นิ่มให้แข็งให้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเนี่ยคือ BODY VARIAL อันนี้เขาเรียกว่า BODY VARIAL 180 ก็คือปึ๊บ กลับตัว 180ปึ๊บ กลับตัว 180 อย่างนี้เขาเรียกว่า BODY VARIAL 180 นะฮะคราวนี้ เราไม่ได้มาโชว์ครับ เรามาสอนก็คือเหยียบยังไงบ้างนะครับ ของหนุ่ยเนี่ยหนุ่ยเหยียบอย่างนี้เลย ก็คือเหยียบน็อตนั่นแหละด้านในนะครับให้เราถนัดเพื่ออะไรถ้าเหยียบปลายมันจะโดดยาก ถ้าเหยียบปลายมันจะโดดยากถ้าเหยียบด้านในจะมีแรงสปริงสูง ถ้าเหยียบด้านในคู่อย่างนี้ด้านในอย่างนี้จะมีแรงสปริงสูงนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับเดี๋ยวเราจะลอด สมมุติเราจะ BODY VARIAL แบบเราไม่ใช่แค่นี้ ไม่ใช่แค่นี้แต่เราจะมาวนกันอย่างนี้ รอบแรก เราอาจจะต้องซ้อมก่อนนะไม่งั้นเราอาจจะพลาดได้เราอาจจะกระโดดขึ้นอย่างนี้ก่อน ซ้อมก่อนอย่างนี้นะครับ รอบสองเราค่อย BODY VARIAL โอเค กล้องมันอย่างนี้ครับ ช่วยเห็นตรงเหล็ก รอบแรกจ้ำก่อนครับจ้ำก่อน ซ้อมไปก่อนตอนนี้เราจะ BODY VARIAL แล้ว180เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นการ body varial มันทำให้เราอะ เล่นง่ายขึ้นสวยขึ้นมันดูแบบเฮ้ยกู ollie ไม่ได้อะแต่กูรอดแบบนี้ได้ในขณะที่บางคนเขาอาจจะไม่ได้เคยฝึกเขาอาจจะทำไม่ได้นะครับเอามาดูใหม่นะแต่ภาพช้า นี่ Oh my god ว้าว พลาดอ่ะเห็นปะ พลาดอ่ะคนเราไม่ต้องมีพลาดอ่ะอีกทีได้ไหม อีกทีได้นะ อ่ะเดี๋ยวดูเลยใกล้ๆเลยจะได้ไม่ต้องทำบ่อยนะครับ โอ้ my god พอแล้ว ถ้าเล่นชัวร์มากเดี๋ยวคนอื่นจะเอาไม่เอาไปเล่นงั้นเราก็ไปฝึกเราให้เล่นชัวร์มากกว่าผมนะครับเพราะว่าผมเอง ก็เล่นบ้างแต่ว่าน้อยไม่ค่อยได้เล่นก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยไม่ต้องกดแชร์แต่กดติดตามก็มีความสุขแล้วแต่ถ้าอยากกดแชร์ก็เรื่องของเรานะครับไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากครับยังไงก็ ฝากคลิป Nuimonogatari ไว้ด้วย ก็ขอให้ทุกคนนะครับเอาสิ่งที่หนุ่ยแชร์ประสบการณ์เอาไปลองไปใช้ดูถ้ามันดีมีประโยชน์เอาไปใช้ถ้ามันไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับโอเคขอบคุณมากครับ